เมตาเตรียมเก็บค่าบริการรายเดือนเพื่อที่จะให้ได้รับบัญชีที่ยืนยันตัวตนค่ะ เมตาบริษัทแม่ของ Facebook และ Instagram เปิดเผยว่าผู้ใช้งานทั้งสองแอปพลิเคชันสามารถเลือกชำระเงินเพื่อรับเครื่องหมายยืนยันตัวตนได้แล้วโดยจะมีค่าบริการอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเก้าเก้า ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ สี่ร้อยสิบเอ็ด บาทต่อเดือนสำหรับผู้ใช้งานบนหน้าเว็บไซต์ ผู้ใช้งานผ่านระบบ ไอ โอ เอส ค่าบริการจะอยู่ที่ สิบสี่จุดเก้าเก้า ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ ห้าร้อยสิบห้า บาทต่อเดือนเบื้องต้นจะให้บริการเฉพาะบุคคลทั่วไปยังไม่ครอบคลุมถึงบัญชีธุรกิจซึ่งการสมัครบริการนี้นอกจากจะยืนยันความน่าเชื่อถือของบัญชีแล้วยังเพิ่มโอกาสให้ผู้ใช้คนอื่นมองเห็นโพสต์และความเคลื่อนไหวของบัญชีผู้สมัครรวมทั้งยังเข้าถึงระบบบริการลูกค้าได้ง่ายขึ้นและช่วยป้องกันการถูกแอบอ้างบัญชีเนื่องจากผู้ใช้งานต้องยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนที่ออกโดยทางการ ภาพมุมสูงเผยให้เห็นความเสียหายของถนนริมชายหาดในเมืองชายฝั่งทางตะวันออกเฉียงใต้ของบราซิลที่ทรุดลงมาทั้งแถบและมีรถยนต์หลายคันตกลงไปด้านล่างส่วนบริเวณในเมืองเกิดน้ำท่วมฉับพลันทำให้รถยนต์จำนวนมากจมอยู่ใต้น้ำและส่งผลให้รถโดยสารสาธารณะต้องหยุดให้บริการชั่วคราว ขณะที่นครเซาเปาโลเผชิญฝนตกหนักเช่นเดียวกันนะคะมีรายงานผู้เสียชีวิตอย่างน้อยสองคนเป็นเด็กวัยเจ็ดปีและผู้หญิงอายุสามสิบห้าปีโดยฝนที่ตกหนักส่งผลให้กิจกรรมในเทศกาลคาร์นิวัลที่จัดขึ้นภายในเมืองต้องถูกระงับเป็นการชั่วคราวในช่วงเช้าและกลางวันค่ะ ชาวโคลอมเบียในเมืองบารันกิยารวมตัวเฉลิมฉลองครบรอบหนึ่งร้อยยี่สิบปีของขบวนพาเหรด Battle of Flowers ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของงานเทศกาลคาร์นิวัลประจำปี ขบวนพาเหรดนี้เป็นหนึ่งในการแสดงที่ผู้คนรอรับชมมากที่สุดเพราะว่ามีความโดดเด่นด้านความหลากหลายทั้งการแต่งตัวและการเต้นระบำของบรรดานักเต้นรวมไปถึงมีนักแสดงที่สร้างสีสันตลอดงาน นับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสาม ขบวนพาเหรดนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญที่สุดของการเฉลิมฉลองทั้งหมดของเมืองนี้ค่ะและได้รับการขึ้นทะเบียนจากยูเนสโกให้เป็นมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ